สวัสดีครับ พบกับเรื่องเด่นประจำเดือนกันยายนเสนอกรณีเหยื่อกระบะไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกกระบะเฉี่ยวชนบริเวณถนนเทียนทะเล เป็นเหตุให้ผู้เสียหายอายุ 17 ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส เลือดคั่งในสมองกระดูกหักหลายจุดต้องผ่าตัดสมองเกือบเป็นเจ้าชายนิทรา หลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่รับผิดชอบมารดาผู้เสียหายได้เข้าเจรจาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีในวันที่ 3 สิงหาคม โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้มอบหมายให้กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือตามมาตรฐานสากลในวันดังกล่าวณ สน.ท่าข้าม แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ จึงมีการนำคดีขึ้นสู่ศาลและได้มีการไกล่เกลี่ยในวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา คู่กรณีตกลงยินยอมจ่ายค่าสินไหมทดแทนโดยการผ่อนชำระเป็นจำนวนเงิน 450,000 บาทสำหรับการเยียวยาจากรัฐกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพพิจารณาจ่ายค่าตอบแทนเป็นเงินจำนวน 81,663 บาทและการช่วยเหลือในด้านอื่นๆผู้เสียหายไม่ประสงค์ที่จะขอรับกองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพมุ่งเน้นการช่วยเหลือและอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สะดวกรวดเร็วตามแนวทางยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชนขอรับความช่วยเหลือได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพโทร 1111 กด 77 สายด่วนกระทรวงยุติธรรมแล้วพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือนและพบกันใหม่เดือนหน้านะครับสวัสดีครับ